ค่ะนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวร้านเรากันนะคะซึ่งก็ตื่นตั้งนานแล้วเพิ่งตื่นไม่นานนี้เองนะคะก็มาดูกันเลย
อันเท่าไหร่พี่
มุมแรกก็จะเป็น
นี่ทำอะไรลูก เอาเอา อย่าไปกวนนะเขา
อะไรเนี่ย ไม่ กำลังขายของอยู่รู้ไหม
จะไปชมโต๊ะ
ขายของใน YouTube ค่ะซึ่ง ที่ที่เราจะบอกว่า เราขายอะไรโน่เนาะ ถูกมาก
ห้ามเล่นนะลูกห้ามเล่น งดเล่นงดเล่น
นี่รออะไรเราให้ดู นี่นะโอ้ นี่นะคะอะไรนั่นทั้งหมด นี่เราชอบอะไรนั่นตัวนี้นะคะ เราฝากให้
ไม่เอาของเขียนคิ้วแม่ไปไว้ไหน
ซึ่งเจ้าตัวนี้แห้งเร็วมาก ค่ะชอบใครอยากได้ก็อย่าลืมมาร้านเรานะคะ ร้านแอลิติก
Let it go
อันนี้ก็เป็น ที่ที่เราทำเมื่อวาน นะคะ ยาล้างเล็บใช่ไหมแม่ ไม่มีน้ำยาเติมใช่ไหม อืมไม่ใช่น้ำยาเติมน้ำยาทาเล็บ กันไกลเป็นรูปแบบ เป็นรูปแบบ เอ้ยไม่ใช่กันไกล
จ้าดูจ้า
มีหลายสีเลยค่ะแล้วก็ ถ้าจะเอาไปธรรมดาก็มีนะคะ สกุชี่ก็ค่ะ
เอาพี่ ขอบคุณค่ะ
นี่แม่หนูจะไลน์ไปบอกใครว่าถ้าถ้า หนูขายสกุชี่ด้วย ใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้นะคะ
หนูก็ถ่ายรูปสกุชชี่ไปให้เพื่อนดูก่อนว่าเพื่อนชอบอันไหน สายปะ
แล้วก็สำหรับ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายแค่จะมารีวิวร้านนะ